อ่ะเราจะไม่อารัมภบทเยอะนะครับ คลิปนี้เราจะอุทิศให้กับหนังสือซีรีส์ใหม่ ใหม่แบบใหม่จริงๆ สับจริงๆ เป็นแนวเตรียมสอบวัดระดับ คือตอนนี้สำนักพิมพ์เนี่ยอยู่ในระหว่าง mission ของการตามล่าหาหนังสือที่จะมาเป็นคู่มือที่ดีที่สุดสำหรับเตรียมสอบวัดระดับ JLPT เนี่ยนะครับสำหรับทุกคนอยู่ และคิดว่าซีรีส์นี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ใช้คำว่าซีรีส์ใช่ครับมันยังมีอีกหลายเล่มตามมาแน่นอน แต่ในครั้งนี้นะครับจะมาแนะนำกันก่อน สอง เล่มแรก สอง ทักษะนะครับในระดับ N สาม กับซีรีส์นี้เลย Point and Practice เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาการใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง TPA Official นะครับ แล้วก็รายการ Readership ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารหนังสือหรือว่าสินค้าใหม่ๆนะครับ แล้วเราก็จะได้มาเมาส์มอยหอยกาบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะรีวิวแบบหยาบที่สุดเลยเนี่ยนะครับ ก็คือว่า Point and Practice มันเป็นหนังสือแนวเตรียมสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น ก็อย่างที่ทุกคนคุ้นเคยกันนี่แหละนะครับ ซีรีส์นี้เขาจะแบ่งเป็นทักษะละเล่มนะครับ ไม่ได้มีมาผสมกันเหมือนในบางซีรีส์นะ แต่เดี๋ยวก่อน พวกเธอใจเย็นๆก่อน อย่าเพิ่งเอาหนังสือจากซีรีส์ก่อนหน้านี้มาเปรียบเทียบกันนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันว่ามันมีข้อดียังไงของซีรีส์นี้ที่มันดีกว่าซีรีส์อื่นๆนะเฉลยเลยก็ได้ว่าซีรีส์ Point and Practice เนี่ยนะ มันมีข้อดีตรงที่เฉลยกับคำอธิบาย อันนี้จากใจคนทำเลยนะ เพราะว่าเอาจริงๆ จะหาหนังสือแนวเตรียมสอบวัดระดับที่มันไม่ซ้ำกับซีรีส์ก่อนๆหน้านี้มันก็ยากอยู่ คนอ่านก็จะแบบอีกแล้วเหรอวะ คนทำก็คือกันจ้ะ อีกแล้วเหรอวะ แต่เฉลยกับคำอธิบายคนแน่จริงๆ ยังไม่เคยเห็นจากซีรีส์ก่อนๆหน้านี้ เพราะนอกจากจะเฉลยว่าข้อนี้ตอบว่าอะไรนะ ก็ยังบอกเลยว่าทำไมถึงตอบข้อนี้ แล้วข้อที่ไม่ได้ตอบที่มันผิดเนี่ยทำยังไงมันถึงจะถูก เออ เอาสิ เก๋ไหม ได้อยู่นะ อ่ะ เริ่มเลย เริ่มกันทีละเล่มนะครับ เล่มที่ประเดิมซีรีส์นี้ก็คือ Point and Practice JLPT N สาม การฟัง เป็นทักษะที่ตอนสอบก็เอาจริงๆตัวตัวใครตัวมันอยู่เหมือนกันนะ เพราะอีข้อสอบเนี่ยมันชอบแกล้ง มันแกงเก่ง มันพูดทุกข้อในตัวเลือกเลย แล้วมันก็มาตลบหลังเราตอนท้ายอีกทีนึง สิ่งที่จะได้จากการอ่านหนังสือแนวเตรียมสอบวัดระดับทักษะการฟังเนี่ยนะครับ ก็คือว่ามันจะช่วยให้เราสามารถจับทางนางข้อสอบพวกนี้ได้ และสามารถพยากรณ์ได้ว่ามันจะมาไม้ไหน ในส่วนแรกของหนังสือนะครับ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดมีทั้งหมด สิบสอง ครั้ง แต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีเทคนิคการทำข้อสอบให้ว่าเราควรจะใช้หลักการไหนในการฟังนะซึ่งเอาจริงๆก็มันก็จะคล้ายกับหลายๆซีรีส์ที่ผ่านมานั่นแหละ ส่วนถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบนะครับมีให้น่ารักน่ารักหนึ่งครั้งแต่แค่หนึ่งครั้งเนี่ยก็อ้วกแล้วนะ ส่วนต่อมานะครับส่วนนี้แหละที่รู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยเขาให้มากกว่าปกตินิดนึงก็คือส่วนรายการสำนวนและก็ไวยากรณ์รวบรวมสำนวนแล้วก็ไวยากรณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำข้อสอบ part การฟังแล้วคืออธิบายอะไรเนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะก็ดูตั้งใจอยู่นะอธิบายแล้วก็ให้ตัวอย่างอะไรมาเนี่ยค่อนข้างละเอียดกว่าที่คิดเยอะเลยสำหรับการฟังนะนะ และนี่เลยส่วนสุดท้ายส่วนที่เป็นไฮไลท์ของซีรีส์นี้นะครับก็คือสคริปต์เฉลยแล้วก็คำอธิบายนอกจากจะเฉลยว่าแบบฝึกหัดแต่ละข้อที่ทำไปเนี่ยมันตอบอะไรบ้างแล้วก็มันพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีคำอธิบายให้ด้วยอธิบายว่าทำไมถึงตอบข้อนี้แล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงเราในฐานะคนอ่านเนี่ยนะครับก็จะได้หายคาใจไปเลยแล้วก็ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก ใครที่อยากฝึกทำข้อสอบการฟังนะครับแต่รู้สึกว่ายังขาดจากเรื่องไวยากรณ์ไม่ได้คิดว่าต้องชอบอะไรแบบนี้แน่ๆมาถึงอีกเล่มนึงนะครับที่คลอดตามกันมาเลยก็คือ Point and Practice JLPT N สาม ตัวอักษรและคำศัพท์ย้ำกันอีกทีนะครับคำว่าตัวอักษรเนี่ยมันก็จะหมายความรวมถึงคันจิด้วยนั่นแหละแต่ในการสอบเนี่ยเขาก็จะเรียกรวมๆกับพวกฮิรางานะคาตาคานะไปเลยเป็น part แห่งการทำคะแนนนะครับคะแนนก็จะหรูหราหมาเห่ามากๆใครที่รู้คำศัพท์เยอะใครที่รู้คันจิเยอะนะครับก็จะสามารถทะลวง part นี้ไปได้แบบ นั่งหาวอ่ะเอาจริงๆแต่ถ้าพลาดเนี่ยก็คือพลาดแบบไม่รู้ตัวเลยนะเพราะว่ากะว่ามั่นไงไม่กลับไปดูคำตอบซ้ำเนื้อหาในเล่มนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นส่วนๆชัดเจนเหมือนกับการฟังนั่นแหละเปิดมาส่วนแรกก็คือส่วนแบบฝึกหัดเหมือนกันแต่จำนวนข้อเนี่ยก็คือฉ่ำให้มาถึงสามสิบครั้งด้วยกันให้มาเหมือนว่างเนาะแล้วครั้งละสิบกว่าข้อนะจ๊ะแบบไม่มีอะไรคั่นเลยนะก็คือทำแบบทบทวนไปเรื่อยๆๆๆๆ พอทำครบนะครับก็จะเข้าสู่ช่วงตัวอย่างข้อสอบหนึ่งครั้งน่ารักน่ารักอีกเช่นกัน แล้วก็จะมาถึงส่วนที่จริงจังที่สุดก็คือรายการคำศัพท์ ในที่นี้ก็จะเป็น list คำศัพท์ตามหัวข้อต่างๆนะแต่ที่เห็นว่าเป็นประโยคสั้นๆหรือว่าเป็นวลีเนี่ยนะเขาจะให้คำแปลเฉพาะคำศัพท์หลักที่ทำเป็นตัวหนาเท่านั้นคำศัพท์พวกนี้ก็จะมีคันจิผสมอยู่ด้วยนะครับแล้วเขาก็จะแยกเอาคันจิเนี่ยมาอธิบายแบบละเอียดละเอียดให้ที่ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบสามสิบครั้งเลยเราจะข้ามส่วนของดัชนีสารพัดรูปแบบไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะเพื่อที่จะมาพูดถึงส่วนที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือส่วนของคำอธิบายและเฉลยปกติเขาก็จะเฉลยว่าข้อนี้ตอบว่าอะไรแต่นี่ไม่จะแปลโจทย์ให้ด้วยแล้วถ้าข้อไหนที่มีอะไรที่จำเป็นต้องรู้เพิ่มเติมนะครับให้สังเกตที่สัญลักษณ์ดาวกระจายเพราะว่าเขาจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้เพิ่มเติมขนาดที่ว่าแบบฝึกหัดที่ให้หาประโยคที่ใช้คำศัพท์ได้เหมาะสมที่สุดเนี่ยนะครับสำหรับข้อที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยทำยังไงมันถึงจะเหมาะสมเป็นคนดีจริงๆเลย ทิ้งท้ายกันสักนิดก่อนจบนะครับจะเห็นว่าธีมของซีรีส์เนี่ยเขาเป็นนินจาใช่ปะมันมีกิมมิคด้วยนะคือนินจานายเนี้ยเขาจะพาเราท่องเที่ยวไปตามภูมิภาคต่างๆของประเทศญี่ปุ่นแต่ละหน้าเนี่ยมันก็จะมีรูปภาพเล็กๆนะครับเป็นของดีของเด่นของภูมิภาคนั้นๆแล้วถ้าเราเรียนครบทุกทักษะนะครับไวยากรณ์การอ่านการฟังตัวอักษรและคำศัพท์เราก็จะได้เดินทางไปทั่วญี่ปุ่นเลยจ้า การฟังนะครับจะเป็นฮอกไกโดกับภูมิภาคโทโฮกุตัวอักษรและคำศัพท์นะครับจะเป็นภูมิภาคชิงกิชิโกกุแล้วก็ชูโงกุอยากเที่ยวให้ครบก็ต้องหาอ่านให้ครบเด้อและถ้าให้สรุปว่าซีรีส์ Point and Practice เนี่ยนะครับมันเก๋กว่าซีรีส์อื่นมันดีกว่าซีรีส์อื่นยังไงเนี่ยก็จะบอกว่าซีรีส์นี้มีเฉลยแล้วก็คำอธิบายที่ค่อนข้างละเอียดตอบครบจบทุกข้อสงสัยแล้วนี้จะต้องใช้เวลาอ่านนานไหมดูจากสภาพเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าใช้เวลาอ่านนานกว่าซีรีส์เตรียมสอบวัดระดับปกสีขาวแล้วก็ซีรีส์ Speed Up แน่ๆถ้าจะอ่านก่อนสอบอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้สักนิดนึงนะครับถ้าอ่านก่อนสอบเลยเนี่ยอาจจะไม่ทันนะเพราะว่าในเล่มเนี่ยเขาจะมีอะไรให้อ่านให้ดูเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยแบบฝึกหัดก็มีเยอะกว่าหลายๆซีรีส์ด้วยแต่ซีรีส์นี้ไม่มีแบบแพ็ครวมหลายๆทักษะนะครับเป็นแยกกันเล่มใครเล่มมันอนาคตก็จะมีทักษะอื่นๆใน เอ็น สาม ตามมาด้วยนะครับรวมถึง เอ็น สี่ ด้วยนะรอเลยใครฟังแล้วรู้สึกคันไม้คันมืออยากจะลองของนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะวันนี้ตามร้านหนังสือทั่วไปเลยหรือว่าจะสั่งซื้อกับทางศูนย์หนังสือสสทก็ได้นะครับทั้งสองสาขาเลยนะครับสุขุมวิทยี่สิบเก้าแล้วก็พัฒนาการสิบแปดนะครับหรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ไปเลยก็ได้นะครับทางเว็บไซต์ ที พี เอ book ดอท คอม หรือว่าจะเป็น Shopee นะครับเข้าไปช้อปปิ้งที่ Shopee กันได้เลยนะครับค้นหาร้านค้า TPA Book Center นะครับก็จะเจอกับร้านค้า Official ของทางสำนักพิมพ์ภาษาและวัฒนธรรมอยู่ในนั้นเลยนะครับรวมถึง Lazada ด้วยนะครับใน Lazada ค้นหาร้านค้า TPA Book นะครับก็จะเจอกับร้านค้า Official เช่นกันนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำหรับ Point and Practice ในทักษะถัดๆไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Follow นะครับช่องทางโซเชียลมีเดียของทางสำนักพิมพ์ด้วยและกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TPA Press Instagram at TPA Press หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะครับ ที พี เอ press ดอท คอม ใครที่อยากจะดูรายการ readership ย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ในช่อง YouTube Official ของเรานะครับ ที่ช่อง TPA Official นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารหนังสือใหม่ๆ อะไรอัปเดตอัปเดตแบบนี้นะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมอยากจะสอบถามนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยเต็มที่นะครับสำหรับ readership ใน chapter นี้พร้อมกับ Point and Practice Series น้องใหม่ของเรานะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนแล้ว ส่วน chapter ถัดไปจะเป็นเล่มใหม่เลยไหมหรือจะเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ chapter นี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ